ณ โรงเรียนบ้านปลายฟ้า มีครูแก้ม คุณครูรูปร่างตุ้ยนุ้ยที่เสียงดังราวกับลำโพงงานวัด ทุกเช้าคำทักทายของเธอไม่ใช่ สวัสดีค่ะนักเรียน แต่เป็นเวรใครไม่เอาขยะไปทิ้ง ใครกินขนมใต้โต๊ะ ใครไม่ส่งการบ้าน วันหนึ่งครูแก้มเดินเข้าไปในห้องเรียน ปากยังบ่นเรื่องเด็กแอบกินขนมไม่เกรงใจเธอ แต่ทันใดนั้น เปรี้ย โครม เก้าอี้ไม้ที่ครูแก้มนั่งหักเสียงดังสั่นสะเทือนไปทั้งอาคาร ทุกคนต่างนิ่งไปสักพักก่อนจะระเบิดเสียงหัวเราะออกมา ครูแก้มเก็บกวาดพื้นเก็บเก้าอี้ที่หัก หันขวับมาทำหน้าดุ ขำอะไรกันนี่มันเรื่องใหญ่เลยนะ นักเรียนถึงกับสะดุ้งเงียบกริบกันทั้งห้อง แต่จู่ๆครูแก้มก็บ่นเสียงดังอีกแล้วว่า ถ้าใครหัวเราะอีกต้องซื้อเก้าอี้เหล็กมาให้ครู ตั้งแต่นั้นมาเวลาเห็นครูแก้มเดินมา ทุกคนรีบหุบปาก ไม่ใช่กลัวโดนดุนะ แต่กลัวต้องช่วยซื้อเฟอร์นิเจอร์ให้โรงเรียน
What?